สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ Noah จะมา พูดถึงอานิสงส์ของการสวดอิติปิโส นะครับ ส่วนอิติปิโสนั้นถือว่าเป็นบทสวดที่ดีบทหนึ่ง แถมยังสวดก่อนนอนได้อีกนะครับ แล้วก็ทำให้จิต กายและใจของเราสงบได้นะครับ ปกติเขาจะนิยมสวดตามอายุบวกหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอายุเจ็ดขวบใช่ไหมก็สวดแปดครั้ง เพราะว่าเขาบอกว่า ให้สวดตามอายุบวกหนึ่งนะครับ ถ้าอายุเยอะนะครับ ก็ ไม่ต้องจำเป็นเลยว่าต้องสวดก่อนนอนอย่างเดียว สวดตอนเช้า อย่างแปดสิบอายุแปดสิบนะครับ ก็สวดแปดสิบเอ็ดครั้งใช่ไหม ก็สวดตอนเช้ายี่สิบครั้งก็ได้ สวด ตอนบ่ายยี่สิบครั้ง แล้วก็สวดตอนเย็นอีกยี่สิบครั้ง แล้วก็ตอนกลางคืนอีกยี่สิบเอ็ดครั้ง แค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้อง จำเป็นว่าต้องสวดแต่ตอนกลางคืนนะครับ แต่ถ้า สวด ร้อยแปดจบได้ ก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะเขาว่ากันว่ามีความนิยมว่ากันว่านะครับ ก็คือถ้าสวดได้ร้อยแปดจบจะ ปลอดภัย ปลอดภัยจากพวกผีปีศาจแถมยังช่วยต่ออายุให้เรา อายุยืนยาวได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไงอ่ะ อืม ก็แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ส่วนผู้ใหญ่บางคนก็สามารถสวดได้แล้วนะครับ แต่ว่า เด็กๆบางคนก็ อาจจะยังสวดไม่เป็น ก็ เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะสวด บทอิติปิโส ต้องสวดนะโมสามจบก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาท่องให้ฟังนะครับ แต่ อันนี้ผมท่องนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็มาเริ่มท่องกันเลยครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติภวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคาระเอสะภะคะวะโตอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ
สาธ
สำหุรับวันนี้หนูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวหนูจะหาอานิสงส์ของบทต่างๆมาให้ฟังมาให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับสวัสดีครับ